สวัสดีค่ะ ชื่อเดียนะคะ หรือเรียกว่าไอเดียก็ได้ค่ะ วันนี้เดียจะมารีวิวนะคะ วิธีใช้นะคะ ตัว Luminesce Ultimate Lifting Mask ตัวนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ
ดูไม่ค่อยเป็นใจอาจทำให้ใครบางคนนึกวัน
โอเค นี้ บีบ เนื้อมาร์กนะคะ
ว่าความรักไม่มีจริงความรักมันก็เลย
โอเค เรียบร้อยแล้ว
ออกไป ลองเปิดตา มองท้องฟ้าดูไหมลืมและลบความกลัวที่
ค่อยๆทานะคะ
ออกไป เธอนั้นจะเข้าใจความรักที่ดีๆมีอยู่จริง เธอเชื่อไหม
ต้องเกลี่ยให้ทั่วนะคะ
ที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน
ให้เนื้อ เอ่อ เนื้อมาร์คเสมอกันนะคะ
คนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจมายืนอยู่ตรงหน้าเธอและบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน เธออาจได้เจอกับคนของเธอเขาสักวัน คนที่ทำให้ใจไม่หนาวสั่น
ตัวมาร์กนี้จะช่วย ยกกระชับหน้านะคะ
ตัวเองอยู่ทุก
ทำให้ผิวหน้ายกกระชับขึ้น
ว่าฉันจะได้เจอ ลองเปิดตา มองท้องฟ้าดูไหมลืมและลบความกลัวที่
และหน้าก็จะนุ่มชุ่มชื่นนะคะ หลังจากที่ลอกแล้ว
เธอนั้นจะเข้าใจความรักที่ดีๆมีอยู่จริง
แนะนำมาร์กอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน
หลังจากที่เกลี่ยเสร็จอะค่ะ
คนที่เธอไม่คาด
รอให้แห้งนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ อยู่ที่ว่าเรามาร์กหนามากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้เรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนลอกนะคะ